ตีนี่นี่
มึงเอาไปมึงเอาเคโลมาทำควยเหรอวะ
ไม่เหรอถ้ามี pickaxe ที่มี pickaxe หินแล้วขุดเหล็กนี่รวยเลย
เฮ้ยไอ้นี่มันมี Nintendo Switch ด้วยเว้ยไอ้เหี้ย ดูดิเนี่ย
ก็อะไร
Nintendo Switch มึงดูดิ
ทำไมวะ
กูไม่รู้เกมมันมีมาให้ไอ้เหี้ย Nintendo Switch กูจะ
มีดาบดาบแล้วก็ อืมทอชแปดอันฟลัช
เฮ้ยแต่เอ้ย
เฮ้ยตี
ว่า
ไม่มีไม่มีของกินดู
เฮ้ยหยิบให้หมด ขโมย เอ้ยกระเป๋าพวกนี้กระเป๋าพวกนี้เอาเอาไปได้ปะ
คน ในกระเป๋าไปไหน
เนี่ยกระเป๋าที่วางอยู่บนพื้นอะ เฮ้ยได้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 
กระเป๋าไม่มี
เนี่ยเนี่ยไอ้กระเป๋าเนี่ยกระเป๋าเนี่ย เอาไปดิ เฮ้ย มึงไม่แตกวะ
ที่หาย
เออแล้วมึงก็กดไอ้รูปไอ้เนี่ยรูปเกาะ
อ๋อนี่เองเฮ้ยกดผิด
ไอ้เหี้ยมันไปใส่แทนรองเท้าไอ้ห่า The fuck Nintendo Switch กูไปเล่นเลยแล้วอะแล้วระหว่างโดนซอมบี้ไล่อยู่ไอ้เหี้ย
เออ คุกกี้ เฮ้ยเจอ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 
เชียวเชียว
เปิดเกมมา โอ้ my god ภูเขาไฟ
โอ้ my god นิวกูกลายเป็นคนรวย นิว
เอ้ยตีเราไปเราไปค้าที่คุณหินแล้วมาขุดเหล็กตรงนั้นมา
เออไปคาที่คุณเห็นกันเถอะ มึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงถ้ำไก่
นิวนิวมึงดูดิ
โอ้ตีนี่ กลมๆเลย
เอ้ย ไม่ครับไม่เหลี่ยมแล้วเหรอ
อ้าวแต่พอตัดเสร็จแม่งเรียมอยู่เลย
เอาเหลี่ยมเหมือนเดิมเนี่ยเดี๋ยวเหมือนเดิม
ข้างในก็เหลี่ยมไม่เหลี่ยมไม่ไม่เหลี่ยมในข้างนอก
เหลี่ยมทั้งข้างในข้างนอกเลย เฮ้ยอะไรเสียงอะไรอ่ะ
โอ้ย อ๋อมันมันมีเสียงเสียงครับด้วย
ใช่
ใครกัดฟันวะรู้ เฮ้ยตี
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
อ้าว
The fuck อืมไอ้มันมีดมีดขว้างเหรอเอ้ยไอ้นิวกูเจอมีดขว้างเหรอเปล่า
ไม่เอาไม่เอาผมมีดาบเหล็กโหดละ
ไอ้นิวแต่เมื่อกี้กูมันเห็นอะไร มึงมาที่บ้านล้างก่อนดิ
ไม่เกิดอะไรขึ้น
กูมันเห็นอะไรดิกูเห็นกูเหมือนเห็นอะไรแปลก
เอากำลังไปกำลังไปกำลังไปจะมืดแล้วเนี่ย
โอเคเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพักที่บ้านเดี๋ยวพักพักที่บ้านล้างทีเดียวเลย แม่งบ้านไม่สะอาดแม้แต่นิดเดียวเลยแม่งบ้านล้างเลย มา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 เข้ามาเข้ามา เห็นตรงนี้ปะ ข้างใต้เนี่ย
เฮ้ย
ไม่เนียนไอ้เหี้ยไม่เนียน ลงก่อนลงก่อน ลองแล้ว
ลงไงวะไม่มันมันมันไม่ลงเหรอ
นี่ลงแล้วลงแล้ว
โอ้ my gosh
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
แอปเปิ้ล ก็แอปเปิ้ล
เฮ้ย คุณแอปเปิลเอ้ยโคโคลานโคลานโคลาน
นี่อ่ะไม่กูมีแล้วอ่า นี่อะไรวะ
โอเค
Position of Regen
เฮ้ยเสียงซอมบี้ อันนี้คืออะไรอะน้ำมอเตอร์ไซค์
หยุดว่า
เสียงซอมบี้ข้างบน
จริงๆยาได้นี่ใช่เหรอ ไปที่วัตเตอร์มันไม่ถือที่
ซอมบี้ถือทีซอมบี้ซอมบี้ถือทีมันมันขุดบล็อกได้เนี่ย
โอ้ โห
ไม่ซอมบี้มันขุดบล็อกได้อะ
มูตี
ว่า
นี่นี่ไอ้ใจแอมซอมบี้
ไหน
หน้ากูเนี่ย
ไอ้เหี้ย โอ้ยซอมบี้โคตรเยอะเลยนิวซอมบี้โคตรเยอะไอ้เหี้ยมอดมอดแม่งกากเกิน
กูใจแอมซอมบี้โอ้ my gosh
ชิบหายละวิ่ง
แม่งไอตัวอื่นไม่เท่าไหร่ โอ้ my god โอ้โอ้ my god
Oh my gosh Oh my gosh นิว
ใจแอมซอมบี้โอ้โห
เหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห
ไม่มีลาวาเลย อากาศ
ถ้ามันมีลาวาไหลลงมาพวกเราคงตายไปนานแล้วเนี่ย เฮ้ยมันจะบอกนะภูเขาในภูเขาบนภูเขาปล่องภูเขาไฟมีซอมบี้อ่ะ
เดี๋ยวตีว่าบิ๊กบอสน่าอยู่ในภูเขาภูเขา
เออ
นี่ไงลาวาลาวา
เฮ้ยเรารอดแล้วเรามีลาวา
มันจะมีปีนขึ้นมา
ปีนได้ด้วยเหรอ
เออ นี่เห็นไหมโอ้ยแจงแจง
ไหน เชี่ย
นี่
ชิบหายแล้ว
ยิงยิงดิ
กระสุนหมดเปลี่ยนแม็กแป๊บ
โอ้ my gosh ไอ้สาเลย กูตายกูตาย
แอปเปิลทองแอปเปิลทองแอปเปิลทอง แล้วทำไมแจกของเยอะจังไอ้เหี้ย กระสุนหมด
โอ้โห
เอ้ย รอดปะ
โอ้ my god
โอ้โหไอ้ซอมบี้มันมาจากใต้ดินนี่ฮะเอ้ย
ลงเลยตีตีลงเลยโอ้ยโอ้ย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เฮ้ยแม่งสปอนหน้ากูเลย
ไอ้สัตว์ใจใจ
เฮ้ยซอมบี้อ่ะ
ไอ้เชี่ยมันเลือดจังวะ
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มีมีธนู ทำไมฟาร์มของคิวอย่างวะ
นอนนอนนี้ดินอนนอนนี้ได้ปะ
ไม่ต้องโหตีต้องขึ้นไปไกลอะไรเงี้ย เอาไปอยู่ในถ้ำไหมไปอยู่ในถ้ำไหม
ในท่อมันจะรอดเหรอไอ้นิว
อ๋อ เดี๋ยวคุณให้
คุณไปเดี๋ยวเดี๋ยวกูยื้อซอมบี้ให้ ไอ้เหี้ยใจแอนมาใช่ไหมละ นิวใจแอนมา
เฮ้ยกูจะตายกูจะตายกูจะตาย
เฮ้ยเฮ้ยใจแอนใจแอนมันใจแอนมันเอากู โอ้ยโอ้ยเหี้ย เร็วรอดปะ เชี่ยผมตายเหรอ
ตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บของไหม ไม่ต้องไม่สปอน
ตายดิตายตายมึงตัวเดียวกูไม่ไหวแล้วกูสองตัวอีกเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ให้สปอนต่อหน้าเลย
เชี่ยอืมอืมเออตายตายมันตาย
เต๋กำลังอืม ลากพวกมันมาใหม่หรอก
ตายไปเหี้ยเฮ้ยมันไม่ตายมันไม่ตายนิว
ไอ้เช้าวะแม่งเฮ้ยเราต้องไปปักฐานด้านบน
อือฮึ นิว น้ำกูอยู่
วิ่งขาเลยหรือเปล่าเจ๊
เฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันก็จะบอกนะ
เจ๊ซอมบี้สองขึ้นมา
ฮะ
ตกใจเลย ขึ้นมาได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยโหดไปแล้ว เฮ้ยจะเช้าจะเช้าจะเช้า
เอานะคุณโดนเผาแล้วโอ้ย
เฮ้ย แม่งยากกว่า Resident Evil อีกเหี้ย
ตัวแตกเป็นเลโก้แล้วเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหโคตรเยอะเลยนิว
เออว่าเราเราเราไม่ได้ใส่โล่เลยว่ะ
เออ
โอ้ยล่างล่างลงลาวาล่างลงลาวา
ไอ้นิว เฮ้ยมันทนแดดด้วยเหรอ
อ้าวทำไมเหรอ
เออ
ว้าว ให้มาตกลาวาไหมตีตีมาตกลาวา
นิวมันทน เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงลาวาไปตรงลาวาไปตรงลาวา
โอ้เยอะ นี่ ตีเราต้องขึ้นที่สูงว่ะ
อือฮึที่สูงก็ไม่รอดนะนิวไปต่อบล็อกได้ไหมอะ
ไม่รู้อ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า
หึ
ซอมบี้มันจะเดินช้าตอน โอ้แม่งก่อมา สีเห็นเห็นเสามงคลปะไอ้ที่มันเป็นที่มันเป็นหินนะ
<laughs> หินลาวานะ ใช้คำสั่งไม่ได้ เฮ้ย เฮียอยู่เหนือเมฆ
นี่ก็เลยเลย
โอ้ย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  อะไรกันวะ
แล้ว
โอ้ย โอ้ยเชี่ยเจ็บ
ดีๆขึ้นมา นี่เราเอานี่ละ
คือคือคือทำเป็น Impact Arena แต่ถ้าเราเผลอตกไปเนี่ยเราไม่รอดหน่อย
อย่าให้ตกสิโอ้ย
เราไม่ทำรถกั้นหน่อย
อืมมีแผนอยู่มีแผนอยู่
ไหนเนี่ย ถ้าตกไปทีกูตายแน่ สาธุปุ่มชิปอย่าเพิ่งพัง
ตกไปตายนะ
เออตกไปตายแน่นอน มีโอกาสได้ไม่มีโอกาสได้เก็บของในซ้ำถ้าตกไป
สีรูบายรูบาย
เรื่อยไปเรื่อยไป
มาเดี๋ยวนี้เข้ามาเด้
ไม่พอ เฮ้ย
สีจริง เอาตัวแมงมาก
แม็กมาใช้แทนได้เหมือนกันแหละ นี่เดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่า
เดี๋ยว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  ใช้แทน
โอ้ยเจอโอ้ไม่ก็ไม่ก็
โอ้ my gosh นิวรอดไหม
ไม่ก็ รอดรอดรอด
มาแน่จริงก็มาดิ กูมี Herobrine ป้องกันอยู่อะ
มีเสียงนี่มั้ง
มัน พี่อยากลองกับดักพวกเรากับดักพวกเรามัน
คิดแล้วอะไรเนี่ยมาสองไอ้จูจริงๆเลย
กับดักกับดักกับดักพี่นิวอะกับดักพี่นิวอะ
สีคือร่วง
โอ้ย
อะไร
เกือบตก กับดักกับดักพี่นิวอะ คือคือสามารถคือ คือไม่ใช่กับดักดักคนอื่นนะกับดักดักพี่นิวโดยเฉพาะ
โอ้ยก็ เฮ้ยเดี๋ยว อ้าวกดชิปเดียวี
หึม ปืนนะ เฮ้ย นี่ตรงนั้นกูเหมือนเห็นบ้านอ่ะพรุ่งนี้เช้าไปสำรวจปะ
อยากอะ
เราจะรอดหรือเปล่าเหรอ
ตีไปสำรวจให้หน่อยนะมั้ยกูจะได้กูจะอัปเกรดนี่
โอเค เฮ้ยนิว
เออว่ะ
Impact Arena ฮ่าฮ่าฮ่า
มาดิ
โคตร Impact อะตรงเนี้ย
ระหว่างรอมันมา เอ๊ะเดี๋ยวเรา
กันตกกันตก
อยากพื้นที่แล้ว
ถ้าพวกเราตกเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปมันจะจบไวเกิน แล้วถ้าคลิปมันจบไวเกินมันก็จะไม่สนุกคนดูก็จะแบบไม่ happy อ่ะ คือกูไม่มีคนดูหรอก
มาบอกว่าวะ
ฮะ
มันขึ้นมาบอกว่าวะ
มันไม่ขึ้นมาหรอก มามาเนี่ย
ขอไปดูครับ
ฟังทางการมาละไม่ตกแน่นอนรอบนี้